เพิ่มพลังในงาน DIY ด้วย QUEEN เครื่องเจียร์สายอ่อน 235 วัตต์ พร้อมอุปกรณ์ครบชุดกว่า 40 ชิ้น ทำงานง่ายทุกมุม รวดเร็วทุกการเจียรครับผม แนะนำเลยครับ QUEEN เครื่องเจียร์สายอ่อน 235 วัตต์ครับ คุณกำลังมองหาเครื่องมือคู่ใจสำหรับงาน DIY ที่ครบจบในเครื่องเดียวหรือไม่ครับ ขอแนะนำเลยครับ QUEEN เครื่องเจียร์สายอ่อน 235 วัตต์ครับ ชุดเครื่องเจียร์สายอ่อนไฟฟ้าที่มาพร้อมกับของแถมมากกว่า 40 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นงานเจียรไม้ เครื่องเคลือบโลหะไฟเบอร์กลาสหรือกระเบื้อง ตัวนี้เจาะตอบโจทย์ทุกงานของคุณได้อย่างมืออาชีพครับ มาดูคุณสมบัติเด่นกันครับ พลังงานเต็มเปี่ยม ด้วยกำลังไฟ 235 วัตต์ทำให้เครื่องนี้สามารถจัดการกับวัสดุหลากหลายได้อย่างง่ายดาย ปรับระดับความเร็วได้ถึง 6 ระดับครับ ปรับได้ตามความต้องการตั้งแต่ 8,000 ถึง 32,000 รอบต่อนาที เพื่อความแม่นยำสูงสุดในการทำงานครับ ดีไซน์กระทัดรัดนะครับ มาพร้อมกับกล่องเก็บอุปกรณ์เพื่อการจัดเก็บและการพกพาที่สะดวก สายอ่อนใช้งานได้หลากหลายครับ ทำงานได้อย่างคล่องตัวในที่แคบและที่ซับซ้อนครับ ของแถมสุดคุ้มครับ มาด้วยสายอ่อน แล้วก็ที่ขัดกระดาษทราย ดอกสว่าน 3 มิลลิเมตรนะครับ ชุดใบตัดไฟเบอร์ครับ ชุดใบเจียรหลังอ่อน แล้วก็ชุดดอกเพชรนะครับ แล้วก็หินขัดและอีกมากมายรวมกว่า 40 ชิ้นด้วยกันนะครับ การันตีคุณภาพครับผม ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง และผ่านระบบการผลิตมาตรฐานเยอรมันครับ พร้อมกับการรับประกัน 14 วันหลัง 14 วันจากซัพพลายเออร์นะครับ มั่นใจได้ทุกการใช้งานครับผม เพิ่มความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในงาน DIY ของคุณด้วย QUEEN เครื่องเจียร์สายอ่อน 235 วัตต์วันนี้นะครับ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ